สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวหญิงนุชมาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้นะคะ หลังจากที่เฮาไปสวนผักมาแล้วนะคะก็หิวข้าวเนาะ กับมือกองเพิ่นว่าเฮ็ดไก่ย่างให้ได้ว่าซั่นคุณแม่ก็เลยจัดไก่ย่างนะคะ นี่เลยไก่ย่าง ไก่ย่างนะคะ แล้วก็ปีกไก่ย่างเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวพร้อมข้างนอกมันก็ลมๆนิดนึงนะคะมันหันแดดดีดีพี่น้องเอ้ยตอนที่ไปปลูกผักนะคะ วันนี้อืม เฮาก็สิมากินข้าวเที่ยงกันเนาะตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าๆนะคะ จะจะบ่ายโมงแล้วล่ะมาเด้อพี่น้องส้มตำนะคะมื้อนี้บ่เผ็ดปานใดประมาณห้าสิบเม็ดพริกนะ <laughs> บ่เผ็ดปานใดเด้อนี่ แล้วก็ผักของเราวันนี้มีแต่ผักกะหล่ำนะคะ ผักกะหล่ำก็โอเคแล้วเพราะว่า บ้านนี้ก็ชอบผักกะหล่ำนะคะ ก็อย่าง ข้าวเหนียวของเราก็อยู่ข้างๆ นี่ติบข้าวเหนียวค่ะ มาเด้อบัดนี้ทุกคน มื้อนี้วันศุกร์นะคะ เอ่อเมื่อกองเราก็จะบ่ไปโรงเรียนเนาะไปโรงเรียนแค่จันทร์ถึงพฤหัสนะคะ หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ ลืมอะไร อ๋อ ช้อนกับแก้วแก้วกาแฟมานำเด้อ เอามาใส่น้ำนะ ถ้าแก้วแบบเป็นแก้วมันจะแตกเนาะล่มแบบว่าเรานั่งอยู่ป่าหญ้าจั่งซี้มันก็จะแตกเนาะ นุชก็สิมักเอาแก้วกาแฟนะคะมันค่อยล่มยาก มื้อนี้ก็บ่เน้นข้าวเหนียวปานใดนะคะ ข้าวปุ้นเบิดพี่น้องเอ้ยที่แรกว่าสิตำซั่วล่ะ ไก่นะคะ นี่ ฉีกคือหนังจีนเลยเฮา พูดอ่ะ มือกองเราบ่มักเด้เนี่ยเรามักปีกมันนะคะเรามักปีกน้อยๆจังซี้ คุณแม่ก็เลยจัดแต่ปีกให้เรานะคะ มาบัดนี้ มาเลย แนวมักบ่แม่นมักเนื้อนี่มักกระดูก แม่ย่างตอนนุ่นไปในห้องหั่น เรื่องเฮ็ดแนวกินนี่บ่ค้านปานใดนะคะแต่ว่าถ้าถ้ามันเนี่ยบ่มันก็บ่เฮ็ด ส่วนมากก็จะได้เฮ็ดนะคะเพราะว่าลูกเต้าก็กินข้าวเนาะ เขาบ่เฮ็ดเด้ต้องให้คุณแม่เฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่กินเด้เขาก็ได้ ก็ดีอยู่ คือเฮ็ดได้บุ อืมใช่อยู่ ปีกก่อนบ่ได้ชิมนี่เป็นไงชิมกัน อืม ปีกก็อร่อยนะคะ หมักเมื่อคืนนี่ได้เนี่ย เป็นไง ชิมไป มาได้พี่น้อง กินตำบักหุ่งอีกแล้วนะคะบ่ได้เฮ็ดคลิปเอ่อ โดนแล้วบ่ได้ตำบักหุ่งโดนแล้วนะคะ อาทิตย์นึงนี่แหละคิดว่า แซ่บคือเก่า แซ่บอยู่บ่
ครับ แซ่บครับ
แซ่บแล้วว่ะแซ่บอยู่ มื้อนี้ยำเอานะคะยำตอนใหญ่ๆเลย ไก่ย่าง เอามันคือบ่เข้ากัน <laughs> จักโมงแล้วบ่เนี่ยเที่ยงบ่ายแล้วเนาะ ตอนไปปลูกผักก็ประมาณสิบโมงนะคะ ปลูกผักแล้วกลับมาห้าโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงครึ่งฮอดบ้าน มื้อนี้มาเปลี่ยนมุมนะคะ เพราะว่ามุมนั้นเขาเจ้าม้างรั้วออก มันเห็นกันนะคะ เพิ่นเห็นเรือนเรา เราก็เห็นเรือนเพิ่น มื้อนี้รอล้อมรั้วบัดนี้ อืม เห็นบ่บ้านนั้นเฮ็ดใหม่ ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ อากาศดีแถวๆนี้มีแต่คนเฮ็ดเรือนใหม่ ต่อเติมแหน่ เฮ็ดหม้องเก็บของ เฮ็ดเรือนน้อยแหน่ ต่อเติมบ้านนะคะ ข้างหลังเพิ่นก็ต่อเติมบ้าน ข้างนี้ก็ต่อเติมบ้าน มีแต่เรือน มีแต่คนเฮ็ดเรือนนะช่วงนี้ อืม อร่อย พี่น้องจักหน่อยน่ะสิพาเฮ็ดตำบักอันแอปเปิลนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นดอก ประมาณอีกเดือนกว่าสองเดือนเนาะก็สิเป็นหมาก หมากแอปเปิลตัวนี้แซ่บแซ่บ เอามาเฮ็ดส้มตำนะคะ เอามาดองก็แซ่บ ผมปกหน้าปกตาแล้วกัน ถ้ามัดลายไว้ทางกับปวดหัวเด้ เคยเป็นบ่ มัดผมลายปวดหัว ปล่อยผมลายกับใจหายโมโห หงุดหงิดเนาะ แต่ก็มาใจหายบ่ ใจหายแบบว่าศูนย์ <laughs> ศูนย์ในผม อืมบ่ได้พี่น้อง นัวๆนะคะมื้อนี้บ่ใส่อั่น บ่ใส่พริกหลาย
วันนี้เผ็ด
อืม ว่านี่เผ็ดหลายกินบ่ได้ <laughs> มันจำน้ำเอา
ไม่ใช่พริกลายบ่
หลายเติบอยู่แต่ว่าบักฮุ่งเฮาหลาย แต่ว่าบ่ใส่หลายปานใดเดะนี่ก็เอาอยู่ เพราะว่าเข็ดนะคะช่วงนี้จะบ่พากันกินเผ็ดปานใด เป็นหยังมามันอันตรายเนาะ มื้อนี้นะคะนุชกับน้องนนท์กับพากันปลูกผักกาดเนาะ ผักกาดขาวผักกะหล่ำ Chinese cabbage นะคะ cabbage cabbage นั่นล่ะสำเนียงหยังก็ช่างมันเถอะเนาะ เอาไว้กินกับตำบักหุ่งพี่น้อง <laughs> อืม แคบหมูเข้าไปแล้วเด้เนาะ
เบิดวัน
พี่ยุพาเอ้ยถ้าจะเบิ่งคลิปนี้เด้อ แคบหมูเบิดแล้วเด้อ เอามากินอีกนะเด้อแคบหมู อืม ค่ะ ไก่เป็นตัวนะคะ เฮ็ดส้มหมูไว้เมื่อคืนนี่ มื้ออื่นน่าจะพอดีนะคะ สูตรของนุชกับสองคืนนะคะส้มผักกับสองคืนส้มหมูกับสองคืน จะเป็นคนบ่มักอีหยังที่มันเปรี้ยวแห้ง เพราะว่าอันกินเปรี้ยวบ่ได้นะ <laughs> เปรี้ยวหวาน บ่แม่นบ่มักเดะมักอยู่แต่ว่ากินบ่ได้อะ <laughs> เปรี้ยวเนาะ ถ้าแบบต้มส้มต้มยำกินอยู่นะคะเปรี้ยวๆ อยู่ประเทศอันนี้นะพี่น้องเอ้ย มื้อนึงนี่มีสี่ฤดูก็มี ทั้งแดดร้อน ร้อนอย่าว่าร้อนอีหลีเด้เหี่ยแตกเหี่ยแตน สักพักนึงหนาว หนาวแบบอีหลีอีหลอนี่ขนลุก สักพักนึงลมฝนตก
ว่า
เมื่อวานนี่เป็นจั่งซี้บ่ เที่ยวแก้เสื้อใส่เสื้ออยู่ มาอยู่นี่ก็บ่ไว้ใจอากาศปานใดเดะน่ะ ถ้าฝนตกก็แล่นเลย <laughs> มันบ่น่าจะตกโดนนะคะอากาศแบบนี้ ก่อนสิมากินข้าวนี่เหี่ยแตกซะเด้นี่ร้อนหลาย เดี๋ยวเอาเสื้อมาใส่ มันหนาว ถ้าฮ้อนก็ฮ้อนลื่นบ้านลื่นเมืองหนาวก็หนาวโพดโพ อยู่ซื่อเพิ่นบ่ได้บอกที่พยากรณ์อากาศมันจะลม ลมเสยบัดนี้ลางมื้อ อืม กินยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะ มาเลยพี่น้อง <laughs> ผู้ใดอยากกินข้าวนำหญิงนุชนะคะ อยู่หม่องเก่าหลังบ้านคือเก่านะคะ แซ่บนัวครัวหญิงนุชวันนี้นะคะกะสิ ขอลาไปก่อน มื้อนี้บ่กินหลายบ่เว้าหลายบ่เว้ามากนะคะงานบ้านหลายบ่ได้แล้ว รีดผ้าก็บ่ได้แล้ว ถูบ้านก็บ่ได้ถูนะคะ ปั่นผ้าไว้อีกถังนึง เพราะฉะนั้นแล้ว สิไปตากผ้าก่อนแล้วก็สิไปรีดผ้าถูบ้านถูเรือนเราจะไปรับลูกนะคะ รับลูกอเล็กน้อยโรงเรียนเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะแซ่บนัวครัวหญิงนุชขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะพี่น้องบ๊ายบาย